ไปนะจ๊ะ แล้วมีงานวันนี้เราเปิดตัวอะไรกันบ้างครับ
ครับ ครับผมวันนี้มีนเข้ามามีส่วนร่วมนะครับกับงานกันพลานะกันพลาก็เป็นเอ่อโมเดลกันดั้มแล้วกันที่เราเชื่อว่าเด็กๆหลายๆคนก็น่าจะชื่นชอบรวมถึงตัวมินเองด้วยนะครับวันนี้ก็มีหลายแบบหลายสไตล์ทั้งดูตัว limited จองตัว limited ซื้อตัว limited แล้วก็มีตัวอื่นๆให้เลือกซื้อด้วยนะครับก็อยากชวนทุกคนมาเดินชมกันในวันนี้นะมินว่ามีถึงวันที่เก้าเนาะวันที่เก้าครับผม
อันนี้ได้ได้มาแก้ปมในใจด้วยไหม
เออใช่คือเด็กๆอะมีปมว่าต่อเท่าไหร่ก็ต่อไม่ได้สักทีคือเราแบบไม่มีความรู้ด้วยเมื่อก่อน YouTube เข้าไม่ค่อยถึงไง พอพอโตขึ้นมาก็เออจะต่อยากไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมามีคนช่วยแล้วก็รู้แล้วว่าเราควรทำยังไงก็ง่ายขึ้นนะครับจริงๆเชียร์ให้แบบ น้องๆเด็กๆใครอยากลองเริ่มต้นก็ดีครับผม entry grade นะฮะอืม
อ่ะอย่างวันนี้เดี๋ยวเราเดินดูเนี่ยเราจะมีเล็งๆไว้ไหมที่เมื่อกี้ดูผ่านๆมา
อุ้ยพูดจริงไหมมีหลายตัวน่าสนใจแต่ว่ามาช้าไงวันเนี้ยตัว limited เขาหมดไปแล้ว
อื
<laughs> เดี๋ยวต้องดูครับว่าเหลือตัวอะไรบ้างอาจจะสอยกลับบ้านสักตัวสองตัว
ม อ่ะงั้นฝากงานนี้หน่อยครับ
อืม ครับ
ครับ
มีนขอชื่องานอีกทีแล้ว
ชื่องานไป ไหนละเออหันไปดูก่อนได้
Bandai Spirit Hobby Exhibition โอเคครับผมก็ฝากงาน Bandai Spirit Hobby Exhibition ด้วยนะครับผมที่แฟนๆ คนที่รัก figure นะฮะ รักกันพลารักกันดั้มหรือว่า character อื่นๆ อีกหลากหลายเรื่องเลยนะครับ ก็น่าจะชื่นชอบกันก็ฝากด้วยนะครับ มาชมมาเที่ยวมาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับทุกคนฝากด้วยครับ
อ่าอ่ะมีคิดถึงงานอีเวนต์ไหมแบบไม่ได้ออกมาก็พักใหญ่เหมือนกันนะ
<laughs> ใช่คือไม่ค่อยได้มีโอกาสไป ตามงานเท่าไหร่ พยายามอยู่นะประมาณเดือนละครั้งสองครั้งถ้ามีโอกาสแต่ช่วงนี้แบบถ่ายละครด้วยมีภาพยนตร์ด้วยเรื่องหนึ่งอะไรเงี้ยเจ็ดวันก็คือเทไปคิวละครเลย แล้วสมมุติว่าละครพอติดฝนติดอะไรเงี้ยมันก็จะมา cancel เลื่อนกันใกล้ๆละก็เลยทำให้เราแบบไม่ได้แบบมีโอกาสได้มาเจอแฟนๆมากเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็
อืม
พยายามอยากจะอัปเดตโซเชียลให้มันเยอะขึ้นอะไรเงี้ยครับอืม
อย่างตอนนี้งานของงานหนักขนาดไหนละครกี่เรื่องซีรีส์กี่เรื่องเห็นหรือว่าจะไปต่อด้วย
ตอนนี้ละคร สองเรื่อง แล้วก็เดี๋ยวพฤศจิกาเปิดอีกหนึ่งเรื่อง
อืม
ภาพยนตร์หนึ่งเรื่องครับผมมีสี่เรื่อง
แล้วอย่างนี้เราไม่งง character มันถ่ายพร้อมกันปะหรือว่าแบบ
ก็ถ่ายเหลื่อมๆกันนิดหน่อยครับ แต่ว่าเราก็ทำการบ้านไว้พอสมควรเอ่อที่นี่ประเทศไทยอะเนาะเราก็ถ่ายพร้อมกันหลายเรื่องได้นะ
เอ
<laughs> ก็ก็แต่ว่าเราก็พยายามแบ่งจัดสรรเวลาอย่างเงี้ยเคยเคยงงเหมือนกันแต่ว่าก็
อ
สมัยก่อนแล้วเราพอรู้ตัวว่างงก็เลยไปไป
เออเออ
take course เลยนะไปเรียนสำหรับการแบบ
อืม
เปลี่ยนตัวละคร ซึ่งคอร์สเนี้ย
เออ
ส่วนใหญ่จะมีแค่ที่ไทยด้วยนะแต่ว่าต่างประเทศส่วนใหญ่เขาก็จะรับกันทีละเรื่องอะไรเงี้ยบางประเทศเขาจะมีกฎหมายเนาะแต่อย่างประเทศเราก็จัดสรรปันส่วนแบ่งเป็นเวลาอะไรเงี้ยก็อาจจะงงๆกันได้
เออ อืม
มันก็จะมีคลาสเรียนจิตวิทยาเรียน acting สำหรับเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลยเงี้ยก็ไปไปลงมาเหมือนกัน
อ๋อเพื่อที่จะไม่ให้สับสนกับตัวละครที่เราพูดมา
ใช่ใช่เพื่อไม่ให้เราแบบสับสนตัวละครหรือให้เราแบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วก็กลับเป็นเราได้อะไรเงี้ยเพื่อให้แบบเรียกว่าไงอ่ะเอ่อ
อ๋อ
healthy ต่อสุขภาพจิตเราด้วยอะไรเงี้ยครับอืม
อันนี้เราแล้วแฟนก็เป็นห่วงเรื่องสุขภาพมีเวลาได้พักผ่อนไหมนะ
มีมีครับก็จริงๆก็มีเรื่อยๆแล้วกันอย่างนี้ดีกว่าคือส่วนใหญ่อาทิตย์หนึ่งก็น่าจะได้พัก สองอาทิตย์แล้วกันสองอาทิตย์สักสักวันหนึ่ง
ทำอะไรอ่ะสมมติว่าเราพักผ่อนของเราวันหนึ่งทำอะไรเลย
เชื่อไหมพอได้พักอะแล้วไม่อยากทำอะไรเลยอะเราแบบ
เรา
นอนทำนู่นนี่ไปฟิตเนสบ้างอะไรเงี้ย เออดูหนังบ้างดูการ์ตูนบ้างอะไรเงี้ยฮะก็วันพักผ่อนเหมือนกับเป็นวันที่หมดไปไวๆวันหนึ่งแล้วกันเราอาจจะแบบ ด้วยกองวิธีการทำงานของไทยเนาะมันก็หกโมงเช้าถึงสี่ทุ่มอย่างเงี้ยบางวันก็อย่างเร็วก็อาจจะแบบหกโมงเย็นอะไรเงี้ยครับมันก็ กลับมาก็นอนแล้วแหละอะไรเงี้ยอืมช่วงพักก็ประมาณนั้นมากกว่าไม่ค่อยได้มี โปรเจกต์หรือไม่ค่อยได้มีแบบอะไรใหญ่ๆทำอะไรเงี้ย
อันนั้นเราเรียนจบแล้วเนี่ยเรามีแผนจะเรียนต่ออีกไหม
ตอนนี้ไม่มีเลยครับตอนนี้ก็ <laughs> คือไม่รู้จะเรียนอะไร
งานก่อนเลย
ก็ทำงานด้วยแล้วก็โอเคถ้าอนาคตมีก็อาจจะคงแบบไป take course สั้นๆมากกว่าไม่ได้แบบมองถึงแบบปริญญาโทหรือว่าด็อกเตอร์มีนอะไรเงี้ย
อ่า
คงไม่ได้เห็นกันนะครับ
โอเค โอเคครับมีน
โอเคครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวพี่ ครับพี่เอาใบเดียวด้วย
ได้ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ๋อฝากละครนะครับฝากซุปตาสองห้าศูนย์ด้วยครับตอนนี้ห้า
อ่ะฝากละครเลยจ้ะ
อี พี แล้วครับห้าตอนเหลืออีก
อินนะ
ห้าตอนนะฮะก็มีแค่สิบตอนเท่านั้นนะฮะตอนน้อยครับฉะนั้นช่วยกันนะครับดูกันเยอะๆฝากทาโร่ด้วยนะครับผมรับสมัครปลาเส้นอยู่นะฮะ
เออ
<laughs> ฝากด้วยครับ
จอยจอยเดี๋ยวเธอมาตรงนี้นะ
อ๋อแล้วฝาก Remember Me ด้วยนะครับผมอีกซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งที่มีนไปร่วมแจมมานะครับก็เดี๋ยววันที่เท่าไหร่นะสิบเก้า เก้าวันที่เก้า วันที่เก้านี้นะครับผมฉายแล้วนะครับฝากด้วยฮะ
รายการมีสไตล์ด้วย
อ๋อ yeah Main Style ด้วยนะฮะทาง YouTube นะครับผม Main Style นะฮะ ก็ เราพาเออเหล่าคนกีฬามาเปลี่ยนลุคนะครับผมก็เดี๋ยวฝากติดตาม อี พี ต่อๆต่อๆไปด้วยนะครับผมฝากด้วยฮะ
โอเคครับ
นี่ครับ